บ่มีข้อแม้ย้อนคำว่าฮักคำเดียวสั้นๆที่ตกลงสร้างฝันหวังดูแลกันด้วยใจจริงแท้ อย่าปล่อยมือกันเด้อถ้าเจอปัญหาเข้ามารังแก จับมือแน่นๆจนเฒ่าจนแก่ขอแค่ดูแลด้วยคำว่าเรา
อยากถามหัวใจว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่นำกัน ปัญหาเข้ามาร้อยพันย่านเจ้าไหวหวั่นสันเดเด ลา
แค่เห็นหน้าคนดีน้องก็เศร้าเมื่อยบอก
สวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งครับผมในเครือ SCB รุ่งเรืองนะครับภายใต้การบริหารงานของคุณนครบำรุงไทยนะครับผมวันนี้ speed กันหน่อยนะครับผมก็อยู่กันดึกนิดนึงนะครับก็ไม่นิดแหละครับก็ดึกเหมือนกันเพราะว่าเราเร่งทำถังปุ๋ยนะครับ ตัวแทนจำหน่ายอุดรสั่งมา15ชุดนะครับผม ก็อยู่กับช่างต้นนะคนไม่เยอะนะครับแต่ประสิทธิภาพยังคงอยู่นะครับผมวันนี้เราก็ไล่นะครับก็เจ้าหน้าที่ของผมทุกท่านนะครับก็เตรียมอะไรไว้นะครับ ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ไปส่วนเรา อยู่ประกอบนะครับจะอยู่ดูแลเรื่องการ QC เราก็อยู่กันไปนะครับยังไงเราก็ต้องทำให้เสร็จนะครับตามกำหนดเวลาที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะโชว์ผลงานนิดนึงนะครับอยู่ในช่วงการประกอบนะครับ รายละเอียดของงานนะครับ เดี๋ยวผมก็ นี่การหมุนนะครับการ เคลื่อนตัวนะครับการเคลื่อนตัวนะครับของเพลานะครับการเคลื่อนตัวของนะครับสเตอร์นะครับผมนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้อาจจะดูไม่สวยงามนะครับมันเป็นช่วงการประกอบนะครับเดี๋ยวเราทำสีให้นะครับผม นี่ มันจะโชว์นะครับ <laughs> ยังไงก็ฝากนะครับ ผลงานของ SCB รุ่งเรืองใน ทุกๆชิ้นงานนะครับไม่ว่าจะเป็นริปเปอร์ยกร่องนะครับแบบติดถังปุ๋ยแบบล้อจักรแบบ PTO นะครับหรือว่าจะเป็นแบบถังคู่นะครับเราก็มีให้บริการทุกอย่างนะครับ อย่างไรวันนี้ผมเก่งเกษตรซิ่งและ SCB รุ่งเรืองนะครับก็ขอกราบลาไว้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับออกช่างต้นด้วยนะครับผมสวัสดีครับ